พอมาถึงปี 1979 หรือ 2522 มีการเปลี่ยนเงินกีบอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ก็คือเอาเงินกีบตัวเดิมนั่นแหละ เงินกีบปลดปล่อย ให้มาเปลี่ยนเป็นเงินกีบสปป.ลาว โดยเงินกีบของสปป.ลาวจะเขียนบนธนบัตรว่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ส่วนเงินกีบปลดปล่อยจะเขียนว่าประเทศลาว 16 ธันวาคม 1979 มีการเปลี่ยนแทนที่ เงินกีบเอกราชของประเทศลาวด้วยเงินกีบใหม่ ก็คือเปลี่ยนเงินกีบปลดปล่อยเป็นเงินกีบใหม่ที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยใช้มาถึงปัจจุบัน ด้วยอัตราแลกเปลี่ยน100ต่อ1อันนี้ หนักกว่าตอนแรก20ต่อ1อันนี้100ต่อ1แล้วก็มีการพิมพ์ธนบัตร ประเภท1กีบ5กีบ10กีบ20กีบ50กีบแล้วก็100กีบ ช่วงแรกพิมพ์แค่ถึง100กีบนะครับ แบงค์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ100กีบ นี่50กีบ100กีบ นะ พอมาถึงยุค คอมมิวนิสต์ยุคที่2ที่เปลี่ยนเงิน100กีบ เนี่ยเริ่ม คำว่าร้อยเริ่มเขียนเหมือนปัจจุบันแล้วนะ คำว่าร้อยก่อนหน้านั้นเขียนอะไรก็ไม่รู้ผมก็อ่านไม่ออก แต่มันอ่านว่าร้อยนะ ไม่รู้เขาเขียนผิดหรือเปล่าคำว่าร้อย เรามาดูอัตราแลกเปลี่ยนกีบกับบาทในตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นพอมีการเปลี่ยนเงิน100กีบ ปลดปล่อยเอามาเปลี่ยนเป็นกีบใหม่เนี่ย จะได้1กีบ ตอนนั้นรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวมีการกำหนดค่าเงิน ให้เท่ากับเงินบาทเลยนะ แต่ไม่มี อะไรค้ำประกันอยู่เบื้องหลังไม่มีทองไม่มี เศรษฐกิจอะไรก็ไม่ดีปิดประเทศด้วยตอนนั้น ยังไม่เปิดประเทศ กำหนดให้1ต่อ1คือ1กีบของลาว มาแลก1บาทของไทย อัตราแลกเปลี่ยนที่สูงที่สุดก็จะอยู่ในปี 1987 ก็คือ6กีบ ต่อ1บาท อยู่ดี มากำหนดให้1กีบ เอามาเท่า1บาทโดยที่ไม่มีอะไรค้ำประกัน ค่าเงินก็จะเริ่ม อ่อนไปตามกลไกตลาดนะครับ เป็นไปตามกลไกตลาด ต่อมาในปีค.ศ. 1988 ตรงกับพ.ศ. 2531 ก็มีการพิมพ์ ธนบัตรเพิ่ม เป็นประเภท500กีบ เหตุที่ต้องพิมพ์เพิ่มเพราะว่า ต้องพิมพ์ธนบัตรที่มันแบงค์ใหญ่ขึ้นเพราะว่า เงินมันอ่อนค่าเรื่อยๆ ถ้าจะใช้แบงค์ร้อย มันอาจจะต้องใช้เยอะก็เลยต้องพิมพ์แบงค์500จะได้ใช้จำนวนกระดาษน้อยลง อัตราแลกเปลี่ยนในปี 1988 ถึง 1991 ก็จะอยู่ช่วง 17 ถึง 30 กีบต่อ 1 บาท ต่อมาในค.ศ. 1992 หรือ พ.ศ. 2535 เงินก็เริ่มอ่อนค่ามาเรื่อยๆถึงระดับ 30 ถึง 37 กีบต่อ 1 บาท ก็จำเป็นที่จะต้องพิมพ์ธนบัตรที่ตัวเลขเยอะขึ้น ปีนี้ก็จะมีการพิมพ์ธนบัตร 1,000 กีบขึ้นมานะครับ 2535 นี่มี 1,000 กีบแล้วนะครับ ของไทยก็ น่าจะมี แบงค์ธนบัตร 1,000 บาทนะช่วงนี้ ก่อนหน้านั้นของไทยก็มีถึงแค่ 500 บาท ต่อมาเมื่อเงินกีบอ่อนค่าลงเรื่อยๆ ช่วงนี้ลาวก็ เข้าเป็นสมาชิก อาเซียน ในปี 2540 นะครับ หรือค.ศ. 1997 มีการพิมพ์ธนบัตรใหม่ขึ้นมาอีก เป็นชนิด 2,000 แล้วก็ 5,000 กีบ เพราะว่า ค่าเงินมีการอ่อนค่าลงเรื่อยๆถึงระดับ จาก 46 กีบต่อ 1 บาท ในปี 1997 พอมาปี 2005 จะตกที่ประมาณ 250 กีบต่อ 1 บาท ช่วงนี้ผมทันอัตราแลกเปลี่ยนช่วงนี้ครับ เคยไปเที่ยวที่ลาวก็ 250 กีบต่อ 1 บาท อันนี้ยังพอจำได้ เหตุที่ต้องพิมพ์ให้ตัวเลขมันเยอะเพราะว่า มันจะได้ใช้กระดาษได้น้อยลงอะ ถ้ามีแค่แบงค์พันก็เอาไม่อยู่ละ จะต้องใช้กระดาษเยอะ ในการ พิมพ์แล้วก็การนำใช้ก็ต้องมัดเป็นต่างๆ ต่อมาในปี 2006 มีการพิมพ์ธนบัตร 50,000 กีบหรือ 50,000 กีบนะ ขึ้นมาใช้แต่ในธนบัตรระบุเป็นปี 2004 ในธนบัตรระบุเป็นปี 2004 นะครับ ตอนนี้มีถึงระดับ 50,000 กีบแล้ว อัตราแลกเปลี่ยนในตอนนั้นก็จะอยู่ที่ 265 กีบ ต่อ 1 บาท ล่าสุด อันนี้ล่าสุดเลย ปี 2010 เริ่มพิมพ์ปี 2010 เป็นธนบัตรประเภท 100,000 กีบ เพื่อฉลองครบรอบ 450 ปีของการก่อตั้งเวียงจันทน์ แล้วก็มาพิมพ์ใช้แบบจริงจังในปี 2012 อัตราแลกเปลี่ยนจากปี 2010 ก็คือ 260 กีบ ต่อ 1 บาท พุ่งขึ้นมาเรื่อยๆครับ ปี 2019 ก็เกิดวิกฤตโควิด ก็อยู่ที่ 280 กีบต่อ 1 บาท หลังจากนั้นมีรถไฟลาวจีนเข้ามาอีก เป็นหนี้จีนอีกนะครับ พุ่งขึ้นไปเป็น 300 กีบ 400 กีบ 500 กีบ ตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ปี 2023 คือปีล่าสุดเนี่ย 2556 เอ้ย 2566 เนี่ย ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 530 กีบต่อ 1 บาท แต่ถ้าเอาแบบไม่เฉลี่ย เอาแบบวันต่อวันก็ตกที่ 650 กีบถึง 700 กีบต่อ 1 บาทในปัจจุบันนะครับ เหตุผลที่ตัวเลขมันต้องเยอะขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าสมมุติมีแค่ 1,000 กีบใช่ไหม แล้วคุณจะซื้อโทรศัพท์ราคา 10,000 บาทอย่างเงี้ย มันจะใช้แบงค์เยอะมากเลย จะลองกดเครื่องคิดเลขให้ดู อัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ 650 นะครับ 650 กีบต่อ 1 บาท ถ้าสมมติเราซื้อโทรศัพท์ที่ราคา 10,000 บาท ไม่ใช่สิ 650 คูณ ก็คือ 6,500,000 กีบ ถ้าลาวไม่พิมพ์แบงค์ 100,000 นะ แล้วมันมีแค่แบงค์พันเหมือนที่ไทย คุณจะต้องใช้เงินแบงค์พันจำนวน 6,500 ใบ ซึ่งมันเยอะมากครับ แต่ถ้าเป็น แบงค์ 100,000 ล่ะ แบงค์ 100,000 จะใช้แค่ 65 ใบ ในการไปซื้อโทรศัพท์ราคา 10,000 บาท กระดาษที่ใช้มันก็น้อยลง กระดาษในการพิมพ์เงินมันก็เป็นต้นทุนครับ จาก ที่จะใช้กระดาษ 6,500 แผ่น ก็จะเหลือ 65 แผ่น นี่เป็นเหตุผลที่ ตัวเลขบนธนบัตรของเรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจาก เงินกีบของเรา อ่อนค่าลงเรื่อยๆครับ เงินอ่อนค่าก็ส่งผลต่อเงินเฟ้อในปัจจุบันด้วย เงินเฟ้อกับเงินอ่อนค่านี่ คนละอย่างกันแต่มันส่งผลถึงกัน สมมติ เงินอ่อนค่ามันจะมีผล ดี กับ การส่งออก เพราะว่า สินค้าที่เราส่งออก ก็จะราคาถูก อย่างเวียดนามเนี่ยเงินเขาอ่อนกว่าเงินไทย ก็เป็นผลดีกับการส่งออกของเวียดนาม เพราะสินค้าเวียดนามก็จะถูกกว่าสินค้าไทย แต่ลาว ไม่ใช่ประเทศส่งออก เป็นประเทศนำเข้า สินค้ามาบริโภค ทำให้การที่เงินอ่อนค่าไม่เป็นผลดีกับลาว กลับกลายเป็นผลเสีย ทำให้เกิดเงินเฟ้อขึ้นด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณต้องนำเข้า อัตราแลกเปลี่ยนมันก็สูงเลยเนี่ย จากที่เคย 250 กลับกลายเป็น 600 อย่างเงี้ย มันขึ้นเกิน 100% คุณต้องใช้เงินกีบเยอะขึ้น เพื่อที่จะไป เปลี่ยนเป็นเงินต่างประเทศและไปนำสินค้าเข้า นี่ก็คือเงินอ่อนค่าก็คือ เราเอาเงินของประเทศหนึ่งไปเทียบกับเงินอีกประเทศหนึ่ง ก็จะรู้ว่าเงินประเทศไหนอ่อนเงินประเทศไหนแข็ง ส่วนเงินเฟ้อก็คือ สินค้าและบริการในท้องตลาดราคามันสูงขึ้น สองอย่างนี้เงินอ่อนค่ากับเงินเฟ้อก็คนละอย่างกันแต่มันส่งผลถึงกัน มีทั้งข้อดีและข้อเสีย เดี๋ยวเรามาดูกราฟ ตั้งแต่ปี 1960 ถึงปี 2023 เงินกีบเทียบกับเงินบาท อ่อนค่าลงแล้ว 15,000% ครับ เมื่อเทียบกับเงินบาทนะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 ถึง 2561 อ่อนค่ามาแล้ว 15,000% ถือว่าเยอะมาก มาดูอัตราแลกเปลี่ยนล่าสุด วันที่ 1 ธันวา ปี 2023 หรือ 2566 อันนี้ของธนาคารพงสวรรค์ อยู่ที่ประมาณ 650 กีบต่อ 1 บาทนะครับ แบงค์ 100,000 กีบของเรา แลกเป็นเงินบาทได้แค่ 150 บาท ต่อไปถ้าเงินเรายังอ่อนค่าขึ้นเรื่อยๆ เราอาจจะมีแบงค์ 200,000 500,000 หรือ 1 ล้านกีบอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าถ้าเงินอ่อนค่ามันต้องใช้กระดาษเยอะขึ้นเรื่อยๆในการพิมพ์เงิน แล้วเราก็ยังผลิตสินค้าที่จะส่งออกก็ไม่ได้ ผลิต ในประเทศก็ยังไม่พอใช้ครับ ส่งออกไม่ต้องพูดถึง แถมยังมี เป็นหนี้ไทยแล้วก็เป็นหนี้จีนด้วย หนี้จีนนี่ก็หนี้รถไฟ ลาวจีนก็ ค่อนข้างเคี่ยว เท่าที่ผมทราบน่าจะประมาณ 12,000 ล้านดอลลาร์ถ้าจำไม่ผิด ครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีเจตนาที่จะโจมตีประเทศเพื่อนบ้านแต่ต้องการที่จะ บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในประวัติศาสตร์ ทั้งการเมืองแล้วก็ เศรษฐกิจการเงินของลาวว่าเกิดอะไรขึ้นกับลาว ทำไมจาก 4 กีบต่อ 1 บาทมาเป็น 600-700 กีบ ต่อ 1 บาท ในวันนี้